สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถสวยภายในหรูนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีครีมค่ะ เป็นรถบ้านแท้ปี 07 นะคะ Honda City ZX นั่นเองค่ะทุกท่าน รถคันนี้นะคะไม่เคยติดแก๊สค่ะขับดีพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เกียร์ออโต้ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะล้อแม็กแบบครบชุดพร้อมยางนะคะ และยังมียางอะไหล่ด้านหลังด้วยนะคะทุกท่าน อุปกรณ์ช่วยเหลือครบครันนะคะ สภาพพร้อมใช้นะคะ มาในราคา 109,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ซื้อไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วนะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ เรียบหรูดูดีค่ะ ออปชั่นการใช้งานครบครันเบาะหลังพับได้นะคะ 109,000 บาทค่ะทุกท่าน Honda City ZX ปี07แท้ พิกัดดูรถได้ที่นิมิตรใหม่ซอย 64 คลองสามวา กรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านใดที่สนใจสามารถคลิกเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ